แนะนำตัวกันหน่อยจ้า
5 4 3 2
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา XEBIS ค่ะ
เอา
ใครบ้างแนะนำตัว
เรียงเลย แนะนำตัว
สวัสดีครับผมธันวา XEBIS ครับ
สวัสดีครับ ผมพอตเตอร์ XEBIS ครับ
ปิ่น XEBIS ค่ะ
อิน XEBIS ค่ะ
ปลื้ม XEBIS ค่ะ อลิส XEBIS ค่ะ
NG XEBIS ครับ
พิงกี้ XEBIS ค่ะ
เมื่อกี้นี้มีโชว์ไปแล้ว โชว์เพลงอะไรอะไรไงบ้าง
ก็เป็นเพลงของค่ายของพวกเราเองค่ะ ชื่อเพลงว่า Heart Locker ค่ะ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 16 คน แต่ว่าวันนี้เรามากัน
เป็นตัวแทน
8 คนค่ะ เป็นตัวแทน
จากทั้งหมดที่ต้องมีกี่คนนะ
16 ค่ะ
16 ค่ะ
16 คน
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงคืองานเขาดาวปีนี้เรามีอะไรมาโชว์บ้าง
โอ้ คือเป็นอะไรที่แบบบอกก่อนว่าแบบเป็นงานแรกและงานเดียวที่แบบเราตื่นเต้นมากค่ะ เป็นงานเขาดาวงานแรกด้วย แล้วเราก็แบบเตรียมตัวกันมาเยอะมาก ก็มีโชว์พิเศษด้วยที่แบบ ทุกคนยังไม่เคยเห็น แล้วก็เดี๋ยวก็ได้เห็นเร็วๆนี้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวได้เห็นเร็วๆนี้ก่อน
เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาไปขึ้นโชว์ในวันเขาดาว
แล้วไงแล้วเตรียมพร้อมกันยังไงบ้าง
ก็พวกเราก็มีซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นกันด้วยค่ะ ก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลย ก็หวังว่าแบบว่าทุกคนจะแบบ enjoy กับผลงานของพวกเราค่ะ
เรียกว่าเวทีนี้สนั่นแน่นอนเพราะมีทั้ง 16 คนนะ
สนั่น
แน่นอน
สนั่นเลยค่ะ
มากๆเลย ใช่ค่ะ
แล้วยังไงคือเตรียมเพลงไงมีเพลงอะไรยังไงบ้าง
ก็น่าจะเป็นเพลงจากรายการนะผม คือที่เราแสดงวันนี้คือเพลงเป็นธีมของรายการนะผม แต่ว่าที่เราจะมานำโชว์ก็น่าจะเป็นเพลงที่เราเคยทำเคยเล่นอะไรในรายการแล้วเอาเรามาทำเป็นสดให้ทุกคนดูครับ ว่าแบบของจริงเป็นยังไงหรือว่าอะไรพวกนี้ อาจจะไม่ on 16 คนครับ อาจจะแบบแบ่งๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ flow ๆครับ
เอาแล้วมันจะแตกต่างจากในรายการยังไงบ้างโชว์ของเรา
ก็
เพลงของเรา
เปลี่ยนท่าบ้างอะไรบ้าง
มันก็น่าจะมีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคนแต่ละคนมันเขาเรียกไม่ strict ในที่ที่เดียวครับผม ก็จะสามารถไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ได้ด้วยครับ เป็นการแบบให้ทุกคนเดาไปได้ด้วยเรื่อยๆครับ
ก็คือลุคเตรียมลุคใหม่ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมยังไงบ้าง
เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้อง
จัดเต็ม
จัดเต็มตามสไตล์เหมือนเดิมครับ
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตามให้เป็นแบบเซอร์ไพรส์
มีใครคิดคอนเซ็ปต์อะไรไว้แล้วว่าหรือว่าเขาเตรียมไว้ให้หรือยังไง
ก็มีเตรียมไว้ให้ครับ ถ้าเป็นของรายการเตรียมไว้ให้ แต่ว่าถ้าสมมติในเนื้องานหรือว่าสิ่งงานที่เราทำในอนาคตอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นมีตัวตนของพวกเราอยู่ในนั้นด้วยครับผม ใช่ครับ
แล้วจริงๆคือในรายการนี้คือหลังจาก เสร็จแล้วเนี่ยคือจะได้เป็นมีโปรเจกต์อะไรเป็นของตัวเองยังไงบ้าง
ตอนนี้กำลังเริ่มกันเลยนะครับ
ตอนนี้ได้
ถามพวกเพื่อนๆได้เลยครับ
มีแน่นอน
เรื่องยังไง
จริงๆเพิ่งเปิดตัวมาค่ะสมาชิกแต่ว่ายังไม่ครบ ก็จะเป็น unit หนึ่งที่ชื่อวงว่า Alters ค่ะ ก็รอติดตามได้ ก็รอดูกันว่าในวงนี้จะมีใครอยู่บ้าง
ตอนนี้
เรียกว่ายังไงคือทุกคนคือสนิทกันอยู่แล้วหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
สนิทเลยค่ะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงค่ะเรื่องจริงสนิทกัน
สนิทกันค่ะ
แล้วไงจริงๆแล้วโดยแต่ละคนต่างที่มากันเนี่ยมี step ยังไงกันมาบ้างคนไหนแบบ เก่งเต้นคนไหนเก่งร้องไงไหนบอกสิ
จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่าน้องๆ XEBIS ทุกคนเนี่ยเก่งหลายด้านกันมาก ทั้งด้านเต้นด้านร้องด้านแสดง แล้วก็ perform ทุกอย่างเลย แต่ละคนจะแบบว่ามีความเก่งที่แตกต่างกัน ใช่
ใครโดดเด่นสุดอ่ะบอก
ไอ้อย่างผมมั่นใจการร้อง
เอ
คุณมั่นใจอะไรคุณมั่นใจอะไร
อแรปแรปน่าอยู่แรปอันนี้แรปค่ะ
แรปร้องอะแรปผมร้องอะแรป
ครับของผมเป็นร้องแล้วกันครับผม
ขอบคุณนะ
อันนี้ก็ร้องอ๋ออันนี้เต้นค่ะเต้น
ถ้าของอินก็น่าจะเป็นร้องค่ะ
หนูก็น่าจะร้อง ร้องเหมือนกันค่ะ
เราสองคนเต้นครับ
เต้นค่ะ
เอาแล้วคนที่ไม่ได้มาล่ะเมาท์มอยหน่อย
ขนาดแตกต่างกันขนาดแตกต่างกัน
โห
มันหลากหลาย
หลากหลายค่ะ
หลากหลายกัน
8 คนเลยนะพี่ที่ไม่ได้มาเนี่ยเยอะมาก
ก็ถึงถามไงแบบว่าแบบแล้วแบบรู้จักกันหมดไหมแบบสนิทกันไหมอะไร
รู้จักกันครับแต่ถ้าไล่ยาวเลยนะพี่ ยาวเลยนะ
พี่อาจจะต้องอยู่นานอีกหน่อย
แล้วฝากติดตามรายการด้วยยังไง
ค่ะก็
เชียร์เรายังไงบ้าง
ฝากพวกเรา XEBIS Entertainment กันด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ XEBIS_ENT ค่ะ แล้วก็มีรายการที่เคย on ไปแล้วนะคะ สามารถไปดูย้อนกันได้นะคะ รายการ Hello Locker ค่ะ ทางช่อง 23 Workpoint ค่ะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ มี unit แยกออกมาก็ฝากติดตามกันได้นะคะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยววันนี้จะมีประกาศ รายชื่อเพิ่มว่าแบบในวง Alters เนี่ยมันจะมีใครบ้างก็ฝากติดตามได้ใน IG ของ Alters แล้วก็ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงผลงานโปรเจกต์ในอนาคตที่เรากำลังจะมีซีรีส์ก็ ติดตามได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ลงเกี่ยวกับซีรีส์เร็วๆนี้ค่ะ
เรียกว่าคนเยอะมากเลยแบบแต่ละคนแบบโซนๆกันบ้างไหมอ่ะ
ทุกคน
เอ้ย มันก็จะมีเรียบร้อยอยู่บ้าง
โอ้
เช่นหนู
ไม่
ไม่นะ
ไม่ใช่
ตัวซนค่ะ
ตอน
สนบ้างครับสนบ้างแล้วแต่เวลา
โอเคสุดท้ายนี้ฝากอินสตาแกรมแต่ละคนหน่อย
ครับผมผมซันวานะครับผม sonwa_sabsupham ครับ
ผมพัตเตอร์มีสวัสดิ์ครับ POTTERMEESAWAT ครับผม
หนู PINPTRS ค่ะ
ของอินเป็น INCMTW ค่ะ
ของหนูเป็น PARASKUNTALA ของอลิสเป็น _alice แล้วก็ _am แล้วก็ d 4ตัว
ของผมเคนนัทพงศ์ครับ ken.natthapong ครับ
พิงกี้ PXNKPS
อ้าวอยากจะบอกอะไรทิ้งท้ายไหมฝากเชียร์พวกเราด้วย
ก็ฝากเชียร์พวกเรา XEBIS ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมจอยมาร่วมสนุกไปกับพวกเรานะคะ ที่วันเขาดาวของ ICONSIAM นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่งานเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 31 เลย ก็อยากให้ทุกคนมากันครบทั้ง 5 วันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปอ่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป